ร่างของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายนะคะทหารกล้าชาวหนองคายค่ะถึงบ้านเกิดที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายแล้วนะคะท่ามกลางบรรยากาศของความโศกเศร้าของญาติพี่น้องเพื่อนบ้านและชาวหนองคายค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้รถจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ได้นำร่างของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีถึงบ้านเกิดบ้านโคกกลางหมู่สิบเอ็ดตำบลเซิมอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายแล้วค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางนะคะมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนครูนักเรียนและประชาชนที่รู้ข่าวต่างออกมาถือธงชาติรอตามเส้นทางทหารในสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.โพนพิสัยและในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายกว่า ยี่สิบ นายมาเข้าแถวรอรับ โดยมีนายยนและนางหนูกันศรีจุ้ยจ้ายพ่อและแม่ของทหารกล้าพร้อมญาติพี่น้องเพื่อนบ้านรวมไปถึงชาวหนองคายที่ทราบข่าวต่างก็มารอรับที่บ้าน ทันทีที่รถนำร่างมาถึงก็มีเสียงร้องไห้ระงมไปหมดค่ะ ซึ่งบรรยากาศนี้นะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อหีบศพตั้งอยู่ภายในบ้าน พ่อแม่ญาติพี่น้องต่างพากันทุบและเคาะที่โลงศพซึ่งเป็นความเชื่อว่านี่คือการเรียกวิญญาณให้กลับบ้าน ส่วนภรรยาที่ยืนถือรูปของสามีที่เป็นทหารกล้า ก็เป็นลมล้มพับไปนะคะเพราะว่าเสียใจเป็นอย่างมากจนต้องช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำร่างของทหารกล้าไปยังศาลาบำเพ็ญกุศลวัดเนินนิมิตรเพื่อประกอบพิธีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
นายยนต์และนางหนูกันศรีจุ้ยจ้ายค่ะพ่อและแม่ของทหารกล้านะคะเล่าให้ฟังทางน้ำตาว่าก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตได้โทรมาหาแม่บอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยอยู่จนมารู้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้วความภาคภูมิใจก็มีความเสียใจค่ะก็มีลูกชายของตนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงขณะที่นางหนูกันคุณแม่นะคะได้ฝากถึงดวงวิญญาณของลูกชายว่าแม่รักลูกแม่รักลูกมากนะคะมีความภาคภูมิใจในตัวลูกแล้วก็มีความเสียใจแม่ก็มีไม่น้อยนะคะ จ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายค่ะทหารกล้าที่เสียชีวิตเป็นลูกคนที่สองจากจำนวนลูกสามคนซึ่งเป็นคนใจเกินร้อยเลยค่ะอาชีพทหารมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะในเรื่องของทหารเนี่ยก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยท่านก็ชอบอยู่แล้วนะคะน้องหนูดีซึ่งก็มีบุตรเนี่ยสองคนนะคะคนโตเป็นผู้หญิงค่ะเรียนชั้นมหนึ่งส่วนคนเล็กนะคะเป็นผู้ชายเรียนชั้นปสองส่วนการดูแลหลานๆนะคะมีคุณตาคุณยายและคนปู่คนย่าค่ะก็จะช่วยกันดูแลนะคะสุดท้ายก็ได้ฝากไปถึงทหารที่อยู่แนวชายแดนทุกคนนะคะว่าอยากให้ทหารไทยทุกคนค่ะทุกนายนะคะปลอดภัยไม่อยากให้มีการสูญเสียอีกอยากให้หยุดการต่อสู้หรือว่าการสู้รบกันมากที่สุดค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะไปยังครอบครัวนะคะของพลทหารทุกท่านนะคะที่ได้สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะแต่เราอยากจะใช้คำว่านี่คือความภาคภูมิใจ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ภายใต้ความเสียใจของครอบครัวนะคะ
ใช่ อืม
แต่หลังจากนี้ค่ะก็มองว่านี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจอย่างหาไม่ได้แล้วในในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เพราะนี่คือการเสียสละอย่างสูงสุดในชีวิตของทหาร
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวที่ยังอยู่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ ทางทัพบกเองนะคะ ก็คงจะมีการดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวหลังจากนี้อย่างดี
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ